พ่อช่างใหญ่ข่อย ช่างปูนเกาหลี เช้าใส่สูทว่า มันใส่สูทว่ามันไอ้ครู ใส่สูทเนคไทมา ปากบ่ายมาเปลี่ยนสูท ฝีมือหลายครูว่าซั่น เบิ่งโลดผลงานเพิ่น ขั้นเทพว่าซั่น จักแม่นบ่แม่นดอก เห็นแต่สีมือ สีมือทั้งอยู่ฟ้า ก็สิแม่นว่าขั้นเทพตัวเนี่ย พู้น ลุยเอเล่อยู่หั่นมายองบาง จักหยังมันหยังมั่ว หมุนปุยไปเบิด เพราะอิหยังเขาแหน่บุ เร่งว่าซั่น เร่งมาเร่ง เอ้า จ้าวลงไปอีพ่อข่อย เรียบร้อยแล้วว่ะ มันก็หลอดขั้นเทพว่าซั่น เป็นแต่สีมือกัน สีมือทั้งอยู่ฟ้า
다 먹어라.
예?
다 먹어라.
예, 이거 내놔둬요.
아니, 다 필요 없어.
4kg요? เอาไป เย้ ฟ้าวไหลเร่ง สิแม่นแล้วงานแล้วคือ เออ เอา จัดไป สายมั่ว ขั้นเทพซะอย่างแล้ววะ <laughs> สีมือทั้งจะฝ่ายไฟกันขั้นเทพ ใส่สูทว่ามันนักบินหมด คักหลาย โอ้ เอาแค่นี้ละ สิหายข่อย